รวมชาติค่ะ ปูตินไฟเขียวดอนบาส ซาโปริเชีย เคอร์ซอน จัดลงประชามติรวมรัสเซีย แย้มยูเครนจะคุยหรือว่าจะลุยค่ะในขณะที่สหรัฐและตะวันตกกระหน่ำโฆษณาชวนเชื่อว่ารัสเซียเสียหายหนักใกล้แพ้ สอดคล้องกับยูเครนที่อ้างว่าบุกตะลุยกองทัพรัสเซียอย่างหนัก แต่ไม่บอกว่าพ่ายกระเจิงแบบไหน ขณะที่รัสเซียเปิดตัวเลขยิบผลงานย้อนแผนยูเครนจำนวนความเสียหายของเคียฟ ทั้งกำลังพลและอาวุธ และฝ่ายที่กระสับกระส่ายกลายเป็นเซเลนสกี้และสหรัฐ นายพลสหรัฐออกมาสะกิดให้ยูเครนควรเจรจากับรัสเซียดีกว่า ด้านรัสเซียแต่เดิมค่ะก็มีกระแสข่าวว่ามอสโกขอให้เลื่อนการลงประชามติ แต่วันนี้ปูตินไฟเขียวแล้วให้มีการลงประชามติในเดือนกันยายนนี้ตามการเรียกร้องของสามภูมิภาค และเปิดท่าทีให้ยูเครนเจรจาโดยยืนยันว่ารัสเซียจะยืนหยัดในข้อเรียกร้องเดิม หากไม่คุยจะลุยก็เตรียมรับผลขึ้นอยู่กับยูเครนและผู้สนับสนุนตะวันตก เชื่อได้เลยว่ารบแน่เพราะสหรัฐตะวันตกไม่ยอมให้จบ วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าทูตพิเศษของรัสเซียเปิดเผยว่าสาธารณรัฐโดเนสและลูฮันสก์รวมถึงภูมิภาคซาโปริเชียและเคอร์ซอน มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากรัสเซียและองค์กรระหว่างประเทศ ในขณะที่จัดการลงประชามติเพื่อเข้าร่วมรัสเซียวลาดิมีร์ชูรอฟค่ะ เอกอัครราชทูตสำหรับภารกิจพิเศษประจำกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย กล่าวว่าการจัดการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งและการลงประชามติ อยู่ภายใต้การจัดการเฉพาะของหน่วยงานในอาณาเขตที่เกี่ยวข้อง พวกเขามีสิทธิ์ที่จะขอรับความช่วยเหลือด้านองค์กรและด้านเทคนิค และแม้กระทั่งความช่วยเหลือทางการเงินแก่องค์กรระหว่างประเทศ เช่นกิจการ ยู เอ็น ด้านกรมการเมืองและการสร้างสันติภาพ ดี พี พี เอ โอ เอส ซี อี หรือองค์กรเพื่อความปลอดภัยและความร่วมมือในยุโรป และบนพื้นฐานทวิภาคี ภูมิภาคเคอร์ซอนและภูมิภาคซาโปริเชียส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยกองทัพรัสเซีย อันเป็นผลมาจากปฏิบัติการพิเศษที่เริ่มขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัสเซียเปิดตัวปฏิบัติการพิเศษหลังจากสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและลูฮันสก์ขอความช่วยเหลือเพื่อปกป้องพวกเขาจากการโจมตีที่รุนแรงต่อเนื่องมา แปด ปี โดยกองทหารยูเครน รัฐบาลท้องถิ่นได้ก่อตั้งขึ้นในภูมิภาคนี้แล้ว โดยช่องทีวีและสถานีวิทยุของรัสเซียที่ออกอากาศ และเชื่อมโยงการค้าและการขนส่งกับไครเมีย กำลังได้รับการฟื้นฟูโดยฝ่ายบริหารระดับภูมิภาคได้ประกาศแผนการที่จะจัดประชามติเพื่อเข้าร่วมรัสเซีย การลงประชามติเกี่ยวกับสถานะของเบอร์เดนส์และดินแดนที่ได้รับการปลดปล่อยของภูมิภาคซาโปริเชีย มีกำหนดในเดือนกันยายนนี้ตามรายงานของหน่วยงานท้องถิ่นนอกจากนี้รัสเซียได้เปิดท่าทีพร้อมเจรจากับยูเครนและตะวันตกว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุด โดยมอสโกก็จะไม่ยอมให้ผลประโยชน์ของตนเสียหายในการเจรจาดังกล่าว ดมิทรี เปสคอฟค่ะโฆษกของเครมลินเตือนว่าวิกฤตระหว่างรัสเซียและตะวันตกจะได้รับการแก้ไขอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่โต๊ะเจรจา เขากล่าวว่าประเทศตะวันตกทำผิดพลาดมากเกินไป และจะต้องชดใช้ โดยเขาค่ะก็กล่าวให้สัมภาษณ์ทางทีวีรัสเซียวัน ซึ่งเขาเสริมว่าการเผชิญหน้าใดๆก็ตามจะตามมาด้วยการพักรบ และสถานการณ์วิกฤตใดๆย่อมได้รับการแก้ไขได้ที่โต๊ะเจรจา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เช่นกัน โฆษกของประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูติน กล่าวเสริมว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้โดยเปสคอฟกล่าวเสริมว่ารัสเซียได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าในการติดต่อกับตะวันตกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และจะใช้สิ่งนี้เพื่อดำเนินการเจรจา ในลักษณะที่ผลประโยชน์ของเราไม่เสียหาย มอสโกค่ะยังคงพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการเจรจากับเคียฟ ซึ่งอย่างไรก็ตามการปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของรัสเซียจะเป็นหัวข้อเดียวในวาระการประชุม เมื่อถูกถามว่ารัสเซียมีอะไรที่จะหารือกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนหรือไม่ เปสคอฟกล่าวว่าใช่แน่นอนเราสามารถพูดคุยได้ว่าจะตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของเราอย่างไร แต่ก็ดูเหมือนว่าท่าทีของเคียฟค่ะจะเดินหน้ารบมากกว่าเจรจา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนขู่ว่าเขาจะละทิ้งความคิดที่จะพูดคุยกับมอสโกมาหลายครั้งโดยเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เขาก็ประณามศาลสาธารณะที่พิจารณาโทษสำหรับสมาชิกของกองทหารอซอฟที่โหดร้าย โดยแนวคิดลัทธิทหารสุดโต่งในสาธารณรัฐประชาชนโดเนส ว่าเป็นหนึ่งในเส้นสีแดงที่จะทำให้การเจรจาเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อยหนึ่งกิโลกรัมครับ สองพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สอง กิโลกรัมนะครับลดทันที หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีกันไปเลยครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียมเนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมันหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองกิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ห้าสิบบาทส่งฟรีไหมส่งฟรีถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับอันนี้มาเลยครับทุเรียนหลงลับแลนะครับจากที่ไหนอิตรดุษ อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับจากอำเภอลับแลนี่มันเริ่มเลย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับกลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆรสชาติหวานมันนะครับมาตรฐาน จี ไอ นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับหนึ่งลูก หนึ่งจุดห้า กิโลครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพันหนึ่งทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อสองลูกลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทครับ